ชิดะคอลลาเจนพลัสตัวใหม่ปังกว่าเดิม เรามาต่อยอดพัฒนาไปอีกที่สูตรแบบว่าขาวไวคูณสิบนะคะ
ชิดะคอลลาเจนพลัสนะคะ หรือว่าที่ใครเนี่ยได้ยินกันบ่อยๆว่าวิตามินผิวคุณหนูของน้องบลูนั่นเองค่ะ เขาเป็นคอลลาเจน hacp ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่นเลยนะคะ
น้องมะได้ทานตั้งแต่ตัวเก่านะคะ แล้วก็มาตัวใหม่นะคะ ซึ่งตัวเก่าของน้องมะคือหมดไปแล้วนะคะ ทุกคนน้องมะเลยได้สั่งตัวใหม่นะคะ เพราะว่าตัวใหม่พรีเมียมกว่าตัวเก่าแน่นอนครับ
ชิดะคอลลาเจนออกโฉมใหม่ค่ะทุกคน คือทานมาตลอดนะคะตั้งแต่กระปุกรูปแบบเก่านะคะ เราทานแล้วแล้วเรารู้สึกได้จริง ๆ ว่าผิวของเราเนี่ยมันใสขึ้นขาวขึ้นจริงๆ จนตอนนี้ชิดะออกโฉมใหม่จ้ากระปุกน่ารักมากกว่าเดิมไฉไลกว่าเดิมที่เพิ่มเติมนะคะ คือสารสกัดเขาพรีเมียมมากๆ
และสาวๆมุสลิมอย่างเรานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะชิดะคอลลาเจนพลัสตัวนี้นะคะ มีฮาลาลรับรอง ตอนนี้ออกแดดรู้สึกว่าผิวออร่าสุดๆ เพราะสารสกัดของเขาพรีเมียมมากเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกแดดบ่อยๆนะคะ